อุ้ย
มามา
ขวัญ ตอนนี้คือมูมูวายแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ชิมกันเลยค่ะ
ไป ไป ไป
ทุกคนคะมูมูอยากกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมูมูอยากกิน
ไม่
มูมูอยากกินมูมูอยากกินอันไหน
โม่
มูอยากกินของใครมูมูเดินไปแล้ว
คงจะรู้แล้วนะว่าใครใคร
อย่าบ้า
มูอยากกิน
ชนะ
อย่าบ้า
นั่งลงดีค่ะ
โอเคนั่งนั่งนั่ง
แม่ก็จับไว้ก่อนตาก่อน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องตั้งเลยตั้งเลยให้มันเลือกกิน
โมมูดูหน้าตานี่นะ
ทุกคนคะเดี๋ยวอาหารจะวางไว้ตรงนั้นนะคะ
ดูนะนะ
ใช่เดี๋ยวให้มูมาชิมมาป้าอย่ายุ่งดิ
เดี๋ยวเอาเอาไป
ปล่อย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มูมูมาดูว่ามูจะชอบของใครนะคะ
เราจะวางอาหารไว้ตรงนั้น
มูกลางปีกแล้วมามาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว
ทุกคนคะมูมูอยากกินมากดูตัวมูมูมูตัวสั่นเลยค่ะทุกคน
ไป มูมานี่ มูมานี่มูมานี่เลยไปเลย
เอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไป มูมานี่
ดูนะคะมูอยากกิน
มูดูวันนี้หน่อยสิลูกมันไม่สนใจอ่ะ
แป้งอย่าเสียงดัง
ไม่อยาก
อันนี้เรามานี่มามูมา มูมา
มูไปกินเลยค่ะมูไปเอาไปไปเออไปมาเร็วมาเร็วมาเร็วมูเอาอันไหน เอาอันไหนคะ
เอาไหนเอาตั้งให้ชิมให้กันเลย ชิมไหมลองเอามาให้มันชิมทั้งสองอันเลยว่ามันกินอันไหน
เอาอันไหนคะเออกินได้กินได้มันไม่กล้ากิน
เอาชิมให้ชิมให้ชิม
มูเขาเป็นคนมีมารยาทไม่กล้ากิน มูเอาของใครไป
ของปลา
ป๋าไป
แต่ไปคายอ่ะก็ไม่กินอยู่ดีอ่ะงั้นเราต้องรอให้เวลามูสักพักค่ะ ชิม
แป้งอย่าอวยดิ
ไม่ให้ชิมเสร็จเอาตั้ง
เอาไปจ่อถึงปากเลยเหรอ อุ้ยมีป้อนให้ด้วย
ลุ้นนะคะว่ามูมูจะกินอันไหน
มูถ้าว่ากินจะเซ็งมากเลยนะ คือเราต้องแบบรอลุ้นว่าคือมูมันก็ไม่ค่อยได้ไปกินตามเวลาปกติมันก็ไม่ค่อยกินข้าวเราอาจจะแบบห้าหกโมงมันอาจจะกินแล้วก็ต้องตั้งทิ้งไว้ค่ะของใครหายไปก็คือของคนนั้นนะคะเพราะว่ามันชอบมาแอบกินนะให้ไม่ให้เรารู้อะถ้านั่งต่ออย่างเงี้ยน่าจะไม่กิน ไม่สนใจ <laughs> ตอนนี้นั่งคุยก็เมินโม่
หมาไม่กินค่ะ เอ๋มูกินไหมคะ
สรุป สรุปเสมอกันนะเนี่ย
มูนั่งยิ้ม นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย แป้งอย่าเพิ่งมา แป้งอย่าเพิ่งมา
ให้เขียนให้หมดละ
มันจบไปของฟ้า
โม่มาให้พี่ดังเล่นให้ พี่ดังเล่นให้เปิดทางให้พี่แป้งกินก็ได้
หมาไม่กินคนกินแล้วค่ะ
โอ้ยยอมกินอ่ะ เนี่ย กินอ่ะ เดี๋ยวให้บี้ให้ โม่พี่แป้งจะไม่ถ่ายคลิปแบบนี้นะวันหลังอ่ะ เขาไม่ให้ความร่วมมือ
ดูท่านั่งมูดิ ดูท่านั่งคุณนายสิคะ ไม่เอา สรุปคือ
ไม่กิน
มาไม่กี่มั้ง
ไม่จาน นี่
ไอ้จับกบ
ทำอะไรกับมู่เนี่ยสองคนเนี่ย
ยัดเยียด
ทำอะไรกับมู่คะมู่ไม่กิน
นี่ของป้าแซลมอน แป้งทำอะไรน่ะ
<laughs> มูกินของแป้ง
กินแล้ว
กินของใคร
กินแล้ว
กินของใคร กินของใคร
กินของหนูเมื่อกี้ตั้งอยู่ตรงนี้ มันได้ชิมแซลมอนแล้วมันอร่อยแล้วไงอร่อยแล้วใช่ไหมลูกอร่อยแล้วใช่ไหมอร่อยใช่ไหมเอออ๋อโอเคโอเค
อย่าจับมือดิ วิ่งกินของป้า เอาตรวจ
ชอบอันไหนคะลูก
ทุกคนเห็นไหมคะว่าชิ้นแรกที่พวกกินคือไหน ของพี่แป้ง แต่สรุปแล้วนะคะแป้งชนะค่ะทุกคนเห็นไหม
อ่ะสรุป
เห็นไหมว่าตอนแรกอะป้อนแซลมอนไปแล้วไม่กินใช่ไหมมันคายทิ้งคายแล้วสรุปกินค่ะทุกคนสรุปก็คือพี่แป้งชนะ
ฝากกด
ของป้าก็กินนะ
กินอะไรกินแซลมอนใช่
แซลมอนไง
แต่ใครก่อนคะ
เสมอกันบ้าง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสรุปคลิปนี้แม่ชนะนะคะถ้าทุกคนเมนนะคะว่าชอบกิน
ป้า
จานไหนนะคะระหว่างจานสวยๆหัวใจอะไรอย่างเงี้ยกับ อะไรก็ไม่รู้
หน้าตาสวยก็ให้แป้งไปแล้วกัน
มูกินเหมือนหมาคนอื่นหน่อยได้ปะพี่แป้งเซ็งเนี่ยแบบหมาคนแบบอย่างเงี้ยจานไหนพี่แป้งจะไปให้หมาหน้าหน้าบ้านแล้วนะมูถ้ามูไม่กินอ่ะ เอาให้หมาหน้าปากซอยนะมู ซื้อมันแพงนะลูก ว่าหลังจะทำขนมแบบอย่างอื่นดีกว่าวันหลังถ้ามาทำก็ไม่คือทำไม่ทำให้มูนะคะทำทำให้แม่ทำให้ป้าทำให้ใคร
แป้งฝากกินด้วย